สวัสดีอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ขับรถมาจากหาดป่าตองแดดแรงไม่ได้เอาแว่นมาอยู่ที่รถ เอ่อ มาถึงหาดสุรินทร์แล้วค่ะ ผ่านหาดกำมะลามาแล้ว แต่หาดกำมะลาเนี่ยไม่ค่อยมีอะไร แต่ที่แวะหาดสุรินทร์เพราะว่าคนดูคลื่นนะ เดี๋ยวจะให้ดู คือแบบว่าคลื่นแต่ละลูกเนี่ยเนี่ยดูดู แล้วแบบสาดมาดูดิเห็นปะสาดขึ้นมาคือตรงนี้แบบว่ามันเป็นมันเป็นทรายอ่ะ โดนโดนโดนซ้อลงไปหมดแล้วอ่ะกลัว กลัวกลัวกลัวหล่นลงไปเนี่ยเห็นปะคือมันซ้อมันซ้อทรายจนแบบลึกลงไปอ่ะคลื่นแรงมากคลื่นจะสูงไปไหนอ่ะเห็นปะคือสวยนะ บอกได้คำเดียว แต่ไม่กล้าเล่นหรอก แรงขนาดดูดิ ดูดิ ดูดิ ดูประสาทขึ้นมาดิ เห็นปะน่ากลัว คือไม่รู้ว่าที่หาดเนี้ย มันเป็นคลื่นสูงแบบนี้ประจำหรือเปล่า แต่ว่ารู้แค่ว่าฝนมันตกเมื่อเช้า แล้วใครจะกล้าเล่นถามหน่อย <laughs> ถ้าแรงขนาดนี้ ขอให้ดู กลัวมันทรุดลงไปอ่ะ เนี่ยเป็นไงนี่คือมันสูงขนาดเนี้ยโอเคไปละ มาดูประมาณนี้ คือที่นี่ก็แบบเหมือนเป็นหาดไม่ค่อย ไม่ค่อย คือไม่ค่อยมีคนเล่นมั้งแต่ว่า นี่ดูดูดิ <laughs> มันสาดมาแบบนี้เลยนะคะ <laughs> กี่ถ้ายืนก็เปียกอ่ะ ดีนะที่ถอยมาก่อน เนี่ยเป็นร้านบาร์ประมาณนี้ ประมาณเนี้ยเนาะไปแล้วนะ กลัว ขับรถกลับก่อน บ๊ายบาย